เสียงเด็กร้องไห้ดังแว่วมาจากบ้านไม้สองชั้นหลังเก่าที่ตั้งอยู่ท้ายซอยแคบๆซอยนั้นแทบไม่มีใครกล้าเดินผ่านหลังตะวันตกดิน เพราะทุกคนรู้ดีว่าบ้านหลังนี้เป็นของตระกูลหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันเบาๆว่า ตระกูลวิปลาสไม่มีใครกล้าเรียกชื่อจริงไม่มีใครอยากมีเรื่องเกี่ยวข้อง แต่เสียงร้องไห้ของเด็กในคืนนั้นกลับดังและยาวนานผิดปกติ ราวกับกำลังขอความช่วยเหลือจากใครสักคนที่ไม่มีวันมาถึง บ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านธรรมดามีครอบครัวอาศัยอยู่หลายรุ่นรุ่นปู่เป็นคนเคร่งศาสนาเชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อว่าทุกสิ่งต้องแลกด้วยการกระทำ แต่เมื่อรุ่นพ่อรับช่วงต่อความเชื่อนั้นกลับบิดเบี้ยวเขาเชื่อว่ากรรมสามารถผลักให้ตกไปอยู่กับคนอื่นได้ หากมีใครสักคนรับแทนเขาเริ่มสะสมเครื่องรางพิธีแปลกประหลาดและความเชื่อที่ไม่มีใครเข้าใจ จนบ้านทั้งหลังเต็มไปด้วยกลิ่นธูปกลิ่นควันเทียนและเสียงสวดที่ไม่เหมือนบทสวดใดๆที่ชาวบ้านคุ้นเคย เมื่อลูกคนแรกเกิดมาทุกคนคิดว่าบางทีความบิดเบี้ยวอาจจบลง แต่กลับตรงกันข้ามเด็กคนนั้นโตมาอย่างเงียบผิดมนุษย์ ไม่ร้องไม่หัวเราะมองคนด้วยสายตาว่างเปล่าเหมือนกำลังมองทะลุผ่านไปอีกโลกหนึ่ง พ่อแม่กลับดีใจบอกว่าเด็กคนนี้ รับรู้ได้ และเหมาะจะเป็นภาชนะรองรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาบูชา คืนหนึ่งเกิดเหตุไฟดับทั้งซอยแต่บ้านหลังนั้นกลับมีแสงไฟสลัวสลัวรอดออกมาจากช่องหน้าต่างเสียงสวดดังแว่วพร้อมเสียงเด็กสะอื้นชาวบ้านได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง เช้าวันต่อมาเด็กคนนั้นล้มป่วยกระทันหันตัวเย็นเฉียบดวงตาแดงกำเหมือนนอนหลับอดนอนมาหลายวัน พ่อแม่กลับไม่พาไปโรงพยาบาลพวกเขาบอกว่าเป็นการชำระ และถ้าผ่านไปได้เด็กจะกลายเป็นผู้สืบทอดพลัง เด็กคนนั้นไม่รอดเสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นในคืนนั้นคือคืนสุดท้ายของเขา ร่างเล็กๆถูกฝังไว้หลังบ้านอย่างเงียบงัน ไม่มีงานศพไม่มีพระไม่มีใครรับรู้นอกจากดินที่กลบลงไปและคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาว่า ถ้าลูกเขาตายใครรับผิดชอบ หลังจากนั้นตระกูลนี้ยังมีลูกอีกหลายคน และทุกคนล้วนมีชะตาคล้ายกันบางคนป่วยบางคนหายไปบางคนตายอย่างไม่มีคำอธิบายพ่อแม่ยังคงทำพิธีต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับพวกเขาลูกไม่ใช่ชีวิตแต่เป็นเครื่องมือเป็นตัวรับกรรมเป็นภาชนะที่ใช้แลกกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าจะทำให้ตระกูลอยู่รอดและรุ่งเรือง ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากบ้านหลังนั้นบ่อยขึ้นเสียงเด็กหัวเราะทั้งที่ไม่มีเด็ก เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งบนพื้นไม้ในยามดึกบางคืนมีเงาเด็กยืนอยู่ที่หน้าต่าง มองออกมาด้วยดวงตากลวงโบใครที่เผลอสบตาจะฝันร้ายติดต่อกันหลายคืน เหมือนถูกดึงเข้าไปในความเจ็บปวดที่ไม่ใช่ของตนเอง หลายปีผ่านไปพ่อแม่แก่ชราบ้านทรุดโทรมแต่พิธีกลับยิ่งเข้มข้นวันหนึ่งมีเด็กหญิงคนสุดท้ายเกิดมา เด็กคนนี้ร้องไห้ตั้งแต่ลืมตาดูโลก ร้องเหมือนรู้ชะตากรรมของตัวเองล่วงหน้า แม่เบาเด็กไว้แน่นพึมพำว่าคนนี้สำคัญคนนี้ต้องอยู่รอดเพราะถ้าเธอตายทุกอย่างจะพัง แต่ยิ่งพวกเขายึดติดเด็กยิ่งทรมานเด็กหญิงป่วยแทบทุกคืนร้องขอให้หยุดขอให้ออกไปจากบ้านหลังนี้เสียงร้องนั้นดังไปถึงบ้านข้างๆแต่ก็เหมือนเดิมไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะทุกคนรู้ว่าคนที่เข้าไปยุ่งกับตระกูลนี้ มักจะมีเรื่องร้ายตามมาเสมอ คืนหนึ่งฝนตกหนักฟ้าผ่าลงหลังบ้านตรงจุดที่ฝังศพลูกลูกรุ่นก่อนเสียงดังสนั่นเหมือนแผ่นดินแตก บ้านทั้งหลังสั่นไหวเด็กหญิงกรีดร้องสุดเสียงเสียงนั้นไม่เหมือนเสียงเด็กอีกต่อไป แต่เหมือนเสียงหลายชีวิตร้องพร้อมกัน พ่อแม่ยังคงสวดไม่ยอมหยุดแม้ไฟจะลุกไหม้ผ้าม่านแม้ควันจะคลุ้งไปทั่วบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นบ้านหลังนั้นเงียบผิดปกติไม่มีเสียงไม่มีควันชาวบ้านกลุ่มหนึ่งตัดสินใจเข้าไปดู พวกเขาพบพ่อแม่นอนตายอยู่หน้าหิ้งบูชา ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ส่วนเด็กหญิง ไม่มีร่างมีเพียงรอยเท้าเล็กๆเปื้อนดินเดินออกไปหลังบ้านแล้วหายไปตรงหลุมศพเก่าๆ ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างแต่เสียงเด็กยังดังอยู่ในบางคืน เสียงถามซ้ำๆอย่างแผ่วเบาว่า ถ้าหนูตายใครรับผิดชอบ คนที่ได้ยินมักจะฝันเห็นเด็กหลายคนยืนล้อมรอบ มองมาด้วยสายตาโกรธแค้นและเจ็บปวด เหมือนกำลังรอคำตอบที่ไม่มีใครกล้าให้ ตระกูลวิปลาสอาจสิ้นชื่อไปแล้วแต่สิ่งที่พวกเขาทำยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้าน ในดินและในเสียงร้องที่ไม่เคยจางหาย มันเป็นคำเตือนเงียบๆว่าความเชื่อที่บิดเบี้ยวสามารถพรากชีวิตได้ง่ายเพียงใด และเมื่อถึงวันที่ต้องจ่ายคืนไม่มีใครสามารถผลักความรับผิดชอบนั้นให้ใครอื่นได้ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นลูกของตัวเองก็ตาม